เออเอาดิเอาดิเอาดิเออกูจุกได้ไอ้เหี้ย เออ และและยาและยาไม่ดีเลยเร็วด้วยไอ้พวกแบบสเต็ปจุกด้วยเออแล้วกูก็ตายชุดเดียว ยิงศพกูซ้ำด้วย เออ และและยาและและยาและยาไม่ดีเลยเร็วด้วย อะไรสเต็ปจุกด้วยเออ ลงอยู่ครับ เออไม่ได้เก่งไม่ได้ไม่ได้ตึงด้วย เฮ้ยใครมาเฮ้ย
โอ้ ตายแล้วเหรอ
เออไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงนะเออ จริงพี่ใช่ไหมครับ
ไม่สบายครับไม่สบาย
เออเอออ้างอะไรเออ
กูไม่สบายเรื่องเหี้ยจมูกตัน
เอออ้างอีกแล้วอ่ะอ้างไม่หยุด
เยอะแยะเลยครับ
เออไม่ไม่ก็ไปนอนครับ
อยากเล่นเลยครับผมว่าอยากเล่นเลยครับ
เออ เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ดึงอะไรให้กูดันอย่างเดียวพี่ม็อบเออพี่คิดดูแล้วกัน
ฮะกูดันมึงหรือเปล่ากูดันมึงหรือเปล่าโอ้
เออ เนี่ยเออเนี่ยปั๊มสุดด้วยเขาเรียกว่าปั๊มสุด เออ
<laughs>
เออขอกอดอกแอคหน่อยละกัน <laughs> เออขอแอคหน่อยละกันเออไอ้
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ไอ้ป๊อปป๊อปใครวะป๊อปไอ้ผู้หญิงผู้หญิงคนที่เขา test มาเมื่อคืนนะ ไอ้ตัวชื่อเล่นบุ๊กกี้แมนนะ เออ กูก็
เล่นข้างนอกดีกว่าโอ้เล่นข้างในมันไม่
กูก็ไปหากูไปหาโตไปหาโตอะว่าไงล่ะเธอไม่คุไม่คุยกับไม่คุยกับกูเลย เออ กูกูอยากโดนคนชื่อเจฟต่อยหน้าว่ะไอ้เหี้ย เออ
ไอ้นั่นน่ะน้องอนุวิทย์มันจะขายทเวนอ่ะเห็นแล้วมันบอกว่าขายให้กูสองร้อยเดี๋ยวผมไปเติมเซิร์ฟพี่
เออ
โคตรบื้อเลย
อืม
มันเอาตัวทเวนตัวสั่งทำแรกไอ้เหี้ยกูไม่เอาบอกไปหาตังค์มาเถอะ
อะไร เออ เออไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
พี่ซื้อไอดีผมไหม
เออ ไม่อ้างครับไม่ไม่อ้างไม่อ้างว่าป่วยนะเออ เฮ้ยไม่เกินหรือเปล่าเออ เออ ไอ้โปรมันชิวด้วยอะ มันเหมือนมันเหมือนกีเวนด้วยอะเออไอ้โปรปั๊มยาไม่หยุดปั๊มยาไม่ดีเลย เออฮึบฮึบฮึบ ลากหัวฮึบฮึบฮึบ เนี่ยเออ
โอ้ก็หนีจังเลย
เอออ้างอ้างอ้างพี่อ๊อฟบุดีอ้างมีมาโคมีมีมาโคเท่ากันนะเออแต่มันแต่เขาอ้างนะครับ
มือกูสั่นจัดเลย หนีอย่างเดียว เออ
เออ
เมื่อวานกูเลิกเถอะ
เย
เออเห็นไหมเขาเขาไม่ว่ากับกูครับเออพี่ทหารเองไงเออไม่ว่ากับกูนะเออ
เที่ยงคืน กูรอกูหายป่วยแล้วกูรอกูหายป่วยพวกมือกูสั่นเวลากูเล่นไอ้ควาย
ตอนนี้กูชิลด้วย เยสมูสันไอ้ดีมเข้าเปล่า
ไอ้มีหลัง
เฮ้ย
เข้าไอ้ดีมเข้าเปล่า
เอาไว้
ไอ้เหี้ย
เออ
ฉันจะเข้าไป
มันมือสั่นไอ้เหี้ย
และไปขอตรงๆให้มันกลับไปเลยและแต่งมือ
ก็ ไว้หนึ่งครับไว้หนึ่งครับเออกูไอ้เนี่ยหนึ่งหนึ่งกับพี่ทหารอยู่นะเออ
นางเอกคนนี้ที่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูหาย
พี่ปอน
เฮ้ยห้าสิบ
ป่วยก่อนโป
เออ
ตัวหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ให้กักตัวเพิ่มอีกสิบสี่วันตอนนี้
ตัวหนึ่ง
เอาทำไมต้องกักเยอะจังวะ
เว้ย ไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งก็กักเพิ่มถ้าเป็นอีกคนก็กักเพิ่มอีกคนเนี่ยกักอีกกักเรื่อย
เอา ไม่แล้วแล้วแล้วไอ้เนี่ยแล้วตกลงเพื่อนพี่เป็นอะไรโอไมครอนหรือธรรมดา
ๆตกลงอะไรนะ อะไรนะ
แอดมิน
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
โอไมครอนหรือธรรมดา
ไม่รู้ดี
โอ้พี่ต้องรู้ดิ
หมอไม่แจ้ง
ยิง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 มันยิงมัน
หวยหมอปิดบังน้ำเพี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคนคนจะเป็นคนตายนะเว้ย
คนจะตายอยู่แล้วอีสัตว์
เออยังไม่ปิดบังปิดบัง
แอด โอ้โหมิน
เนี่ยทหารสกปรก
พี่สายครับ
ป๊อป
เออได้มือสั่นไอ้เหี้ย
หาคนเหมา
เออ
แอด
พี่บ๊อบปืนสั่นพี่บ๊อบเออ
สิบวอ
เอาไหมถึงกูชดให้เอาไหมไอ้ไอ้ป๊อปเอาไหมป๊อปกูชดของให้เอาไหม
แอดมินมึงรับที่ดีมันเยอะ
โอ้ทนาย
เออ
แอดมิน
เดี๋ยวร้องเยอะกูมีสามตัวพี่
แต่กูไม่ชดด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวของมันเกลื่อนเก็บไว้อะ
เอามาหนึ่งหนึ่งแกลิงกับพี่ดีกว่ามา
กูมีตัวเดียวครับกูเล่นโซโล่ด้วย
ฮะ เออใช่
เข้ม
แกลิงดีกว่าไหม
ใช่
แข็งในชีวิตก็ให้
เออคือคือไอ้โป้แบบเล่นกลเท่ากับ
พี่ไว้
โอ้โห
รับที่ เนี่ยไม่รู้
โป้เล่นแกลิงมาโป้มา
เออ ไม่เล่นครับไม่เล่นครับเกลลี่เออครับเท่ากับผมได้เท่าเดิมครับแต่เสียสไนไปสามอ่ะพี่
มึงไปสู้คนในใจเขาไม่ได้เดิมอ่ะ
โป้มาดีเล่นแกลิงดิ
เสียสไนไปสามได้เกลลี่มาหนึ่งไหมครับไม่ครับมันชุดเดียวครับไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เขาไม่กับ
เออเล่นนี่ครับ
สไนด์เล่นสไนด์ก็ถึงเล่น
เออไม่ใช่ปะผมต่อยพี่แล้วกันเออ
เอบี
ต่อยพี่กัน
เอบี แต่สลิปปิ้งไงเฮีย
แต่งงานกันนะคน
เออ
สวยครับแอดมินกูรออีก
เดียว
เล่นโคตรยากเลยว่ะ
แล้ว ไม่แบ่งกูด้วยนะประเด็นอ่ะ
ดูดิดูดิเขาเล่นสไนด์ด้วยดูดิดูดิ
ยิงดิยิงดิเนี่ยเอาดิสไนด์สไนด์ยิงมัน
เออ ชอบมันเว็บมันรัวไหมถามแค่นั้นแหละ
โง่
รัวดิเฮียยิงทีละร้อยเมตรอ่ะ
เออถ้า
จะ
ถ้าถ้ารัวกู
โอ้
คอยดูแลเธอ
จะไม่ถ้ารัวกูจะไม่ชาร์จไอ้เหี้ย ไอ
เหี้ย
เออเอส เออ
เออ ก็เออได้
แอดมินขอออก
ไม่มีปืนกลเฮียแอดมินหนึ่งหนึ่งปืนกลเปล่าอยากหนึ่งหนึ่งปืนกลกับแอดอ่ะ
เออ
โอ้ยเฮียไม่มีปืนไอ้สัตว์หาปืนโทษทีแอด
แม่สไนด์ผมก็ไม่ชอบนะ หนีจากเทิร์นก็มาเจอเซิร์ฟนี้นะเออ
เอ้ย
ชิวด้วย อันนี้เลยครับคุณหนึ่งเขาอยู่หนึ่งหนึ่งสไนด์ด้วย
เรียบร้อยกลกลอะไรกลเลย
ที่อะไรพวกขอบโซ
มาดิยิงดิยิงดิยิงดิเออสเต็ปเวียนแงนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แอดมินกูรออีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเอ้า
จะบอกแล้ว
กุหลาบที่อยู่ที่ใดมันก็เป็นกุหลาบ
เลยกูตายเลยอ่ะ
กุหลาบที่อยู่ที่ใดมัน
แล้วนะ แล้วทำไมอ่ะมีไม่ให้เล่นอ่ะ
แอดมึงควรปรับสไนด์ท่านเล่นสไนด์รั้วขนาดนี้
ไม่ให้เล่นอ่ะให้แอคเฉย
อะไรบ๊อบมันมาทำอะไรวะ
เออมันมันมาขอของพี่ครับโอ้ใครวะซิกหกซิกเก้าเก้าเนี่ย
ที่เราอยู่ที่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดอย่างนี้
ไหนเลขไหนดิ อืม
โอ้คงไม่มีเขา
อะไรพี่ครับไหวไหม
คงไม่มีเธอ
เออ ใน safe zone เหรอพี่
บ๊อบมึงรอตีกูดิมึงรอตีกูดิกูลงไป
พี่ก็ทำนี่ดิพี่ safe zone no snipe
กูให้แม่งเซิร์ฟ
แอดมินมึงเล่นสไนด์
เออมันยิงไม่ได้แล้วพี่
ไปที่อัศนัยอ่ะไม่เก่งไม่ได้เพื่อนกูสักคน
จีเดโอ้โอ้กูไม่เล่นแล้วสไน กูไม่เล่นแล้วครับเออกูเจอสไนกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูเล่น
ทำไมอ่ะทนายมึงเยอะครับโทษที
ขายเปล่า
เซฟโซนเซฟโซนด้วย
ไม่เอากี่เซต
ม็อบม็อบตีไปที่ม็อบ
เซตลิงคิดว่าจะยิงชุดเดียวเหรอฮะ กูให้มึง
ทิ้งกูชูเดียว
เวลลี่คริสต์มาส
กูเล่นถึงนะครับเออ
เรื่องคิดมาก
ทำให้ฉันได้พบเธอหาก
แต่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ไอ้เหี้ย
รับทนายครับเซนละห้าครับ
วันนั้นที่พบเธอให้ได้รู้ว่าฉันไม่เคย
เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวแล้ว
รับทนายเอาละเจ็ด
หาสไนเท่าไหร่
รับกี่เซตอ่ะรับกี่เซตอ่ะรับกี่เซตถาม
รับสี่สิบบาทครับ
รับ
เออ
กี่เซต
สี่สิบ
สี่สิบเหรอ
สี่สิบ
ไอ้มิ้นอย่าออกที่เออมึงเชื่อกู
สี่สิบได้สี่สี่สิบได้แปดเซตครับผม
สี่สิบแปดเซตอ่ะ
โอ้โห
ไอ้มินมันมานะกูบอกแค่นั้นแหละ
มันขายเซตละห้ากันแล้วไง
แปดเซตครับสี่สิบแปด
ฮะ
สี่สิบบาทแปดเซตครับผม
ซื้อ
อะไร
อ่าฮะสี่สิบบาทแปดเซต
เออ
มาดิ ไหนอ่ะ
มันขายถูกอ่ะ
อันหนึ่ง
ตีมาพี่ตีมาเดี๋ยวกูขึ้นไปเนี่ยกูเอาเคลลิ่งขึ้นไปได้กูชิว
กี่ตัววะเนี่ย
เอาเอากูตายดูดิ
เรียบร้อยจะเรียก
จะนิ่งแตกไอ้เหี้ย
เอาตายหนึ่งเออ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมเนี่ยกูโดนอีกแล้วกูยิงไปตัวหนึ่งมันโดนอีกตัวหนึ่งยิง
เออ โอ้เกินไปอ่ะ
สไนแม่งเยอะจริงไอ้เหี้ย
เออสไนสไนมันเยอะจัดอะผมเริ่มฉุนกับสไนแล้วพี่
คุยไหนไหนตัวไหนตัวไหนขาย
มันอันนี้เกินไปไงสไนมันเติมได้เยอะ
ผมผมผมขายผมขายผมขาย
สไน
ฮัลโหลตัวไหน
สองเซต
มันเลยกล้า
ขาย
สไน
เล่นเยอะ
ขายขายสองเซตสิบบาทเอาเป้าสองเซตสิบบาทตอนนี้เอามา
สไนพี่สไนสไนพี่ให้เยอะเกินอ่ะ เออ
เอาเป้า สองเซตสิบบาทนาย
เออ เออแทบแม่งเยอะเกินครับสไนอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ยคิลลิ่งคิลลิ่งกูไม่ได้ทำอะไรเลยอะ อ๋อเมื่อกี้กูน้ำคุยเลยเออข้างบนมีอีกเออดี
มีมีธนาสิบสองกระบอกครับ
เออบนตึก
สิบสองกระบอกขายครับ
อ๋อซื้อไป
กระบอกละห้าบาท
ปัจจุบันเขาก็เซ็ต
สิบสองกระบอกครับ
กูซื้อก่อนได้ไหม
ชื่ออะไร
ข้างในอ่ะฟังกูหน่อย
เข้า เข้ากี่เซต
นะ
กี่เซต
กูไม่ได้ยิงครับเออ
เก้าเซต
เก้าเซตเลยเหรอ
กี่บาท เก้าเซตกี่บาท
เก้าเซตโอ้ยยังไม่คุ้มไม่เอา
เอากี่เพชรไหนเที่ยมให้กูกี่เพชร
ก็ล้อเหมาสิบเซตห้าสิบอ่ะ
โอ้โหสิบเจ็ดห้าสิบไอ้เหี้ยเซตละกี่
มีสองชุด
ฮะ
บาทวะ
กูได้ไหมล่ะ
ขายไปเลยราคาไหนก็ได้มันก็เปลี่ยนตัวแล้วไงอีกไม่กี่วัน
กูมีสี่สิบบาทอะตอนเนี้ยเอาเปล่า
อะไรนะ
กูมีสี่สิบบาทอะ
สี่สิบบาทเหรอสี่สิบบาทก็แปดไง
แล้วกูก็เอาแปดเลยควาย
ก็มาสิ ก็ทักเฟซมาโพสต์ขายอยู่ทักเฟซมา
มาดิ แล้วก็มึงก็โพสดิ
ก็กูโพสต์ไปนานแล้วอีกบื้อ
แตกสไนแตก
กูไม่เห็นครับไอ้ควาย
ควายไปดูหน้าโพสต์
ชื่อชื่อชื่อเฟซชื่ออะไร
เออมันมีนั่นแหละโพสต์ขายอยู่อ่ะมีคนโพสต์ขายสิบสองก็บอก
จะไม่เอาโปรเทคขึ้นชาร์จปัญญาอ่อนจัด
ดาต้าอะไรเนี่ยนายต้า
อ่ะฮะ
นายต้าอะไรเนี่ย
อ่ะฮะ
รอแอด
ไม่เข็ดเห
เอ
มินวะ
รอวะไม่แต่เมื่อกี้ไม่เข็ดเหรอ
้ยวูบนะแอดไอสัตว์
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับกูรอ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 
อย่าไอสัตว์อย่าห้าวเกิดสไนกระบอกกู
มึงก็รับแอดดีควาย
รอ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 คิวครับรอรออยู่
จะรับที่อะไรมันก็ทักเขาดิความชื่อเป็นอะไร
ทักไม่ได้โง่มึงเอามึงฟัง
เอาเฟซมาไอ้โง่ ไปเม้นที่
กูทักกูเม้นนานแล้วครับมึงโง่
กับกู
ช่วงไหนกูกับมึงไม่ต่อยกันแน่เฮียกูบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ตายว่ะพี่อ๊อฟ
ไอ้แกโคตรแอดมินกูบอกเลยไอ้เหี้ยทนาย
สสสไนพี่ตรงไหม
ควรโดนหัวสอง
ไม่เกี่ยวครับมันเป็นแนวหัวเม็ดเดียวหัว
ใช่เหรอ
คือ
สองเหี้ยอะไรบ้า
มันคือ มันต้องถ้าถ้าหัวมีเดียวมันต้องช้ากว่านี้ครับ
โอ้โห
มันมันเล่นโง่ครับฉันเล่นโง่ว่าโดนเม็ดเดียวไป
อ๋อโอเค มึงก็มึงเห็นกูไหมยังครับ
ตรงไหน
โอ้โห
นี่อ่ะ ผมคิดตัวเรื่อง
ตัวนี้ตัวเธอ
โอ้
โอ้
เบอร์แอดกระดอเหม็นว่ะไอ้เหี้ย
มันไม่เอ้ยใช่
ว้าวมันเกินไปมันเล่นสไนอะพี่ ยอมเลยอะเจอสไนอย่างเงี้ย มันเกินไปว่ะสไนอะ
เหี้ยแก๊สลิงโคตรแรง ไอ้ลูกหัว
เออไม่ตายครับ ช่วยยืน
ครับผม ยินดีครับ
คนเล่นสไนครับพี่ต้องทำโนสไนมานะเออ
จะร้องทำไมแอดจะแบนให้เลยเซิร์ฟตัวเอง
เฮ้ยมึงมาดิมึงขายไหมสรุป มึงจะขายไหม
เซิร์ฟตัวเองนะแอดใจเย็น ไม่เกี่ยวอะไรวะแอดอะจริงมันแอดสร้างเซิร์ฟมาอย่างนี้เอง
แอดมินไม่เหมือนแกลิงกันเปล่า ห้องไหน แต่เราดีแล้ว
โอ้ยกูโดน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 โถม
อันหนึ่งโป้
เออสวยพี่อยู่ไหนพี่
ตายสองโป้เก็บดิ
เอาดิ
เก็บให้หมดเลย
เออ ว่ามันเกินไปว่ะเฮียกูจุกแล้วจุกอีก
เอาสไนลงมาให้เล่นหน่อยดิ จะหมดค้างไอ้เหี้ย
เออพวกมันก็ตายนะครับเออตายอะ
โป้โดดลงไปดิ
หัวหายว่ะพี่
เออช่างไม่ต้องต้องต้องโดดลงไป
อัดที่เปล่า อัดเปล่าไม่อัดนะ มึงจะเล่นไหน เพื่อน
อะไรบ้าป้าไอ้เหี้ย
ไม่ดี ไม่
เออ
อืม
โป้ปืนโกนปืนเขาเนี่ย
อ่ะ พี่กลัวมีนี่ มีพี่ทหาร เออพี่ทหารถือปืนแบบคุมระบบตึก เออ แล้วก็พี่ทหารแบบ หมูหุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอ้ยเหี้ยแม่งเต็มตึกเลยโป้
เออสไนด์ด้วยเออ
เอ้ยแม่งเยอะจริงไอ้เหี้ย
อ่ะ โอ้โหดิดูดิว่าไปคือกูจะตายแล้วนะ โอ้โห
กูไม่เอาขึ้นไปด้วยเอาดิ
นี่ดูดิสไนอ่ะ
ไอ้กูขึ้นไปแล้วไปมั้ง
ไม่มีครับ
ครับ
ว่าเรามาแย่งขายเหี้ยพวกแม่งเลยไหมไอ้เหี้ย
เป็นหรือเปล่า
เสกมาขายแม่ง
เออเกินไปละอันนี้มันเกินไปละ แล้วก็เอาฝีมือไปแลกเงินมานะครับ มันหายไปไหนวะ
อยู่ห้องนี้ห้องที่มี safe zone
เออเดี๋ยวรอรอดักด้านบน เออ